1 เมตร
อีกชุดนะครับ
1 เมตร 10 เซนค่ะ
1 เมตร 10 เซน
สไตล์นะเมตร 10 เซน
ครับ รูปแบบ
ยาว 2 เมตร 20 2 เมตร 22
2 เมตร 22
ตีไป2 เมตร 20 2 เมตร 20
ครับเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ
เป็นไม้ฉำฉาแผ่นเดียวค่ะ
หนาเท่าไหร่ครับ
หนานะคะ หนา2 นิ้วค่ะ
หนา2 นิ้วนะครับ
ขาสไตล์วินเทจ
ครับสไตล์วินเทจนะครับขา
แผ่นเดียววินเทจ
เป็นตัว X ครับสองข้างดีคาน
เป็นตัว X ค่ะ สไตล์วินเทจค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ดูตัวนู้น ตัวนี้ก็ทรงเดียวกัน
ทรงเดียวกันแผ่นเดียวกันแต่
แผ่นเดียวกัน
นี่สไตล์ ด้านๆทาสีด้าน
อันสีด้าน
มีตำหนิหน่อยนึงนะคะอันนี้ใช้เรซินประกบแข็งแรงเลยค่ะ
ครับผมครับ
ใช้เรซินอัดเข้าไปค่ะ ไม่ได้ใช้น้ำมีตำหนิสองหัว
ครับท่านใดสนใจโทรสอบถามได้นะครับ
สไตล์วินเทจค่ะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 ครับส่วนราคา 25,000 เป็นไม้แผ่นเดียวครับ
25,000 ค่ะ
กว้าง110 ยาว2 เมตร 10 หนา2 นิ้ว ขาสไตล์วินเทจเป็นขาไม้ทั้งหมดล้วนๆครับ
ขาฉำฉาขาเปิด
ไม้สำขามาดูสินค้าได้ที่เพชรบูรณ์ครับ ตำบล วังชมพู โอเคครับโทรสอบถามได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ